ขที่ออก ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์เก้า ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่ห้าและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
น้ำพริกมาแล้วครับน้ำพริก น้ำพริกแม่ราตรี คนขายสวยนะ
ผู้ที่กรรมการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวประจำหลักนะคะได้แก่ท่านณรงค์ เตชะมงคลค่ะคุณสุธิรานะคะ
ภาพมันออกมาเป็นแดงๆ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคม
เฮเลยนะตี
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กระโดดเลยเด้อ
เลขที่ออก
ว่าแล้ว อืม นี่ไงคนเยอะ เพียบ หกหนึ่งเหรอคะ หกหนึ่ง หกเดียวหกหนึ่ง เอาสามตัวต่อลุ้นสามตัวต่อนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเข้ามา ดูคลิปดูไลฟ์สดให้เจ๊หงนะคะ เดินเดินภาพ แต่ไปซ่อมมาภาพไม่ค่อยดีเลย อืม ซ่อมมาภาพไม่สวย เอามาสองคันเลยเหรอ คันนี้ก็ใช่เหรอ
ถ้างั้นมาไม่หมดนะ
อ๋อ
น้ำเต้าหู้สิบเกือบจะยี่สิบลังอะน้ำเต้าหู้
เออ วันนี้น่าจะดีอยู่ พรุ่งนี้ก็น่าจะเยอะ
ได้มัน ตรงวันที่หนึ่งนะ
เออใช่
วัน ที่คราวที่แล้วมันไม่ตรงไง
อืม
บางคนไม่รู้ก็ไม่มาใช่ไหม
ใช่
แต่มันก็พอได้เหมือนกัน
ขายดีอยู่แล้วปลาดุกอ่ะ อืม ภาพมันมัวดิ เป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรอันนี้มาละ ดีละ ดีละ เลขที่ออก แทนเดนเดน แทน ท้องฟ้าก็แจ่มใสด้วย มาใจเขาบอกเออ แดดก็ยังแดดอยู่ด้วยเออ ภาพมันเป็น ไงไม่รู้อะกล้องเจ๊หง แต่หล่นแตกมา ภาพไม่สวยเลย นานนายนานไง ภาพ ภาพมันมัวมัวไงก็ไม่รู้นะคะ ดูเอานะคะช่วยดูให้เจ๊หงหน่อยนะคะภาพ ต้องตั้งตั้งนะคะ ขายไอติม ไอติมมาเลยจ้าไอติมมาเลยจ้านะน้ำก็ขายดี น้ำก็ขายดี ตลาดปากน้ำนี่ถ้าเข้าใจขายของนะ อะไรก็ขายดีนะมีบาร์บีคิวไม้ละสิบ ไม้ละสิบบาท ของกินนะขายดีค่ะทำทำมาเถอะขายได้ ใครอยากขายก็มาขายหน้าร้านเจ๊หงเนี่ย ขายฟรีฮะไม่เก็บตังค์เด้อ เออมามามา ใครขยันก็ได้ตังค์ไม่ขยันก็ไม่ได้ตังค์เด้พี่น้อง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง รับดูคลิปไปเจ๊หงทุกคลิปแล้วก็ดูไลฟ์สดนะคะ แวะเข้ามาแวะเข้ามามาทานอาหารกันตลาดปากน้ำนะคะมีทุกวันที่หนึ่ง วันที่สองสองวันนะคะ ของต้นเดือนทุก เดือนเลยนะคะ ใคร มาเที่ยวตลาดปากน้ำตอนเย็นประมาณบ่ายสามโมงเขาก็ตั้งกันแล้วนะคะสามโมงสามโมงครึ่ง ร้านก็จะเต็ม เต็ม เต็มที่เต็มเป่านะคะขอบคุณนะคะ คลิปนี้เจ๊หงขออนุญาตลงก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคะเงินไหลกองทองไหลมาไม่ว่าคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะไลน์นี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย love love